แถมแน่
ว่าพี่น้องลุงหาได้มา
เบิ่งแน่ข่อยบ่เคยเห็นเทื่อนี่นะ
ให้อยู่บ่ตาย ไอ้แก้วรถมึงน่ะมุนเมื่อน่ะกระจกทั้งข้างก็มีเห็น
เพื่อบ่สิเอา
กูว่ามึงรถ
อย่า
ออกมา
มาใช้ข่อยบ่ได้รถบ่ได้
บายแก้วอย่าบาย
โอ้อีหลามา
รถมึงคือมุน
เนี่ยอย่ามามาพี่
เปี้ย
พูดลูกเอาไปพู
มา
กูสงสัยอยู่โศก
เสียออกทางใดเม็ด
โศกกันหน้าลุงตานั่น
เจ้าแก้วเอาซะก่อนเลยเสือนะจังเถเอา
นั่นแต่ว่ากระจกมันทั้งขางมันออกว่าสองอัน
บ่ข่อยสิเอาโตมันออกมาบ่
นั่นละเถเอาเบิดเลย
คือเห็นมัน ถิ่มใส่กระตา
บอกระจกทั้งมันมันอ่อนข้างมันลงที่ข้าง
อ๋อ อู้ปลาโดปลาโด
เห็นแต่ขา
ได้ปลาโดปลาโด
เนี่ย
กระจกเดียวถิ่มเนี่ยอยู่ใต้นี่
ลูกเขามานี่
เดี๋ยวมันกระโดดแท้นี่นะ
พี่นางว่าสิเหยียบอ้าว
นี่จะจับนี่ละเท่โลด
มันบ่ได้กุญแจนี่ใกล้มันก็ได้
แม่ ปลาปลาโดปลาโด
ปลาโดปลาโดพี่น้องมาเบิ่งซอยนี่
เอาแต่มันเห็นกุญแจก็ใส่มันก็ดีดมากอ่ะอยู่ก็ได้
หยามันที่กัดมือเด้อ
อุ้ย
แต่ไม่ได้มันจะหมุนกล้ามันลอยไว้ที่
อุ้ยหยาก่อน อุ้ยหยาก่อนได้ไหม
รถเห็นแต่กระจกทั้งหมด
อุ้ยหยาก่อน
ว่าเลี้ยวมันคือว่าปกตินะ
อุ้ยหยาก่อนบาทหนึ่ง
โอ้
เห็นแต่กระจก
อันนั้นหลงห้องแซ่หลง
พี่น้องสบายดีพี่น้อง
กุญแจให้ทอดมาเพื่อมันเทแท้มันมา
ไอ้ อันนี้คือไฟยังนั่งว่าอีนั่ง
พี่น่าจะคือบ่ไปขายปลาโดน
เจ้าไปจอไป
ฮะ
หายปวดเหลือเนาะวะ
รถจอดที่ดอนกลางท่าเรือเนี่ย
ฮะ พี่น้องลูกได้ปลาไม่ใหญ่
กูเลยว่าอีห้าแวงกับบ่มา
อ่ะย่อขึ้นด้วยดิ
ปลาคอเลยพี่น้อง
ข้อสิไป
ที่คน
บ่แม่นปลา
อีกคนอ่ะ
เมาซ้อนรถนี่นักเด้อ
โด ปลาคอก็ตั้งหาก
ค่อยไปเอาเลยข้อสิไปเป็น
นี่เด้อพี่น้องอ้าวมันคือคือปลาคอแม่
บ่ปลาโดอันนี้แหละปลาโดชุด
นี่ละเสือโด ปลาสะโด
เออปลาสะโดแหละ
ปลาคอปลาคอใหญ่มากค่ะเดี๋ยว
พี่น้องปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
อุ้ยอีนางตีอีนางตีหางปลา
นี่แก้ว
ปลา
พี่น้อง
ยา
ก็ง่ายคือกันละเว้ยเมาเราผัดไป
พี่น้องแนมเบิ่งเด้อ
เจ้าน่ะเพิ่นยังกินมันจะโกน
เป็นชนิดเพิ่นได้ปลาโดปลาปลาโด
อ้าวอ้าว
เนาะไปเอาเหล้า
ปลาโดเฮ็ดได้กินบ่
ไปเที่ยวเหล้าเพื่อ
เฮ็ดเพื่อแล้วแต่คือเฮ็ดสมได้นี่
เฮ้
เอ็ดส้มอย่างเดียวคำเอ็ดกิน
มันสิเฮ็ดบ่
แม่
มดโคตรใหญ่ได้เนาะมัน
ปลาลูกนี่คือปลาโดนะพี่น้องเขาจะคันสมปลาโดป่ะแม่
ปวดเลย
เอาไปขายโลดป้าน่ะ
ว้าย สมคักแต่ได้นะ
คั่วมันก็นี่เนาะพี่น้อง
งามที่งามมา
พี่น้องในปลาโด
ประมาณเด้อห้าสิบสี่
สามโล
ป่าที่งาม
ประมาณสามโลครึ่ง
ไปเลยฮื้อมองมา
สามโล
โอ้ยหลุดไว้มันสิถืออยู่ไหมเนาะ
เลย เออ
โอ้ยสิฮือมา
สามโล
ไม่ต้องไปฮื้อแล้วก็ไม่ต้องกิน
สามลูกวัวอยู่ดอก
สามโลครึ่ง
พร้อมเลยก็ไปฮื้อมองมา
หมอนั่นได้
สามโล
อุ้ยแม่คือถ้วยถือ้ว่ะ
โอ ช่วยถือว่ะ
แม่นมาเทียงนะจ๊ะ
สามโลมีเรื่องว่าวนะ
นาวกระทิมบ่เลย
สามโลอีหลี
สามโลเป๊ะเลย
ยังเป็น
มีพี่น้องมีเลี้ยงถ้วยถือเนาะ
ถ่ายชื่อแล้ว
ห้องกูจักเข้ามา
เอาไปแค่มันสิตาย
เข้ามาสามโลครึ่ง
โอนเถอะเนาะไอ้ส้มบ่งาม
เหตุแนวอื่นเออ
โอ้บ้านนี่แหละมามาแล้วก็
กูไป
ปลานิ่นเอาขึ้นเด้อปลานิ่นนะบ้าเต็มปลาโด
หมอนี่บอกกันนี่จะคืน โอ้ ว่ามึงนี่ว่าเพื่อนหาหมองตายเถอะเนาะ
เดี๋ยวเอาปลานิ่นขึ้นมา เดี๋ยว
ปลาโดสาม
กูเอา
เอาปลานิ่นอ่า
โล
มึงสิคืนหรือบ่คืนเมื่อได้นี่เพิ่นหากุญแจ
ปลานิ่น
ปลามันในเบี้ยมันขาด
เจ๊บัดนี้หา
กุญแจข่อยบ่เห็นบ่เห็นละนั่งอยู่นี่ว่าห้ามลงน้ำว่า
พี่น้องเอาแน่ปลานิ่นกับปลานี่
ปลานิ่นก็มี
เจ้าเขามีเอากุญแจจะเปิดมี
ลอยลวง
อันนี้ปลา
ได้บอก
มันเพิ่นสิได้แต่นอนรถคนละ
สามตัว
ปลาเอ็ดทงขายแม่มาเบิ่ง
คันมันบ่แม่นรถมันเก่าแฮงรถแบบ
มึงเนี่ย
ฮู้วื้อวิ่งมันจังเอาไปใส่ก็ได้
ปลานิ่นน่ะค้างไว้ซะก่อนเด้อ
เอาไปให้นี่เนาะเพราะว่าขี้
ค่อย
เอาไป
แม่ถ่ายดู
ข้าน
ขายโลด
เจ้าว่าได้อยู่ดิ
ถ่ายวิดีโอมาเด้อ เออ
เนาะ
เด้อ่ะ
ได้อยู่แต่ว่าค่อยเอาไป
พี่น้องตอนนี้กำลังเฮ็ดทงขายเนาะ
เปิดสิไปขายเนาะสักถ้าดินสิเอาไปขายกับพี่นาง
ทงโล
ว้ายเทวดา
พี่น้องทงจักบาทบาท
อีหยังนี่
คนมาหา
โอ้จะหายตัวนี้
ต้องหาที่บาทต้นนั้นบอก
ไงนอนมือถ้างานถันอยู่แต่เนาะ
ไม่ได้มือเราไปท่าอยู่นั่นไหลเราบอก
เปิดสิไปขายป่าเด้อพี่น้อง
โอ้ยกูเป
แล้วดินสิ
แล้วยาว
เราจะ
ไปขาย
ปลามั้ง
ลงมา
กับป่า
โลนึงอันนี้พี่น้องห้าสิบบาทโอ้
อยู่แต่ว่ากูเสียเงินฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โลนึงห้าสิบบาทได้พี่น้อง
ไปเอา
เช่าหาพันด้วยบาทนี้นะ สองหมื่นหาได้จ้ะ สิได้จักทงเลย
เห็นบ่ปลาโดปลาโด
แต่ทุ่งละสี่สิบเออ
โอ้
พอกินบ
งามยังไงไง่
หืม
ห้าสิบกับจำเก้า
ให้จะอีพออีหลาบ
หาสิบบาทได้พี่น้องทุกคนมึง
่
ห้าสิบบาท
แน่ทุกอย่างก่อนสบายดีเอฟซีก่อน
ใครทุนกัน
สบายดีก็ลูก
อ่า สวัสดีจ้
สบายดีก็
เมื่อคืนนี้เดิน
โ
า
ไป
อ้ย
เดินไปให้ตีได้แต่ตัว
ซื้อว่าอีหยัง
ซื้อว่าหยังบอก
น้อง
ซื้อว่า
เอฟซี
แก้ว
พี่เลิฟ
นะลูก
ตีอัน
น้อง
ฮะ
แต่ยายซี
น้อง
แก้ว
นะได้แต่ตัวใคร
แก้ว
อีเพิ่มมันจังบ่
เด็กหญิง
เออมัน
เดี๋ยว
อะไร
ไม่ได้เลยเอาไปให้
พี่น้องกำลังจะกำลังเตรียมทงอยู่แม่
เอาก็ไม่เอาตัวใครตัว
อืม
สิได้แค่ทงเนาะ
เด็กหญิงอะไรครับ
ได้บ่อัน
ได้อยู่บ่หา
อย่าประชังไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาทง
สิสั่งอย่างเดียวได้อีกสู
ดูก็ได้ยังสดให้เอฟ
เออเออไม่
โลหนึ่ง
พี่ก็ได้
ภูมิชัดชัด
ได้อยู่หกถุง
มึงเนี่ยพญาที่เมาละ
หอดบ่
ถุงนี่ก็ได้อีกโลหนึ่ง
พญาที่สูบน้ำ
หาทง
สี่ถุงห้าถุง
ได้ลอย เดี๋ยวให้ยาง
ตัวนี้ก็ได้นี่โลหนึ่ง
เด้อันนั้นก็ได้โลนึง
พญาที่เมาล้อ
ถุงสุดท้ายก็สิสั่งเสื้อลมกันเนาะ
ได้อยู่ประมาณหกถุง
สุดท้ายแล้วมันจะได้สองถุงตัวนี้มันได้โลพวกนี้
สองถุงหรือเปล่า
พญาที่เมาล้อ
เออนั่นละว่าเสื้อวะ
มันได้อีกสองถุงนั่น
เด้ป่านี่คัก
พญาที่คือเมาหรอกมึงเนี่ยเสือเสือ
งามเด้ป่านี่นี่นี่ป่านี่มัน
เออปลาเนี่ยขาดแล้วไม่ได้
อย่างเสือ
เป็นแสบ
เน่าง่ายเด้
ได้ไหนวะ
อ่ะ
ไปหาขายปลากันนะพี่น้อง
ไม่ได้ขืนปลาสร้อย
บางหนาไม่ขายจะเอาบุเป็นตะแสบปาก
เสือสูสู
ที่ไปหาหนุ่มครับบ่นะ
สิไปขายกับ
ฮะ
ที่ไปหาป่าเขาบ่
พี่น่า
เออไปแล้ว
เป็นผู้ขับบ่เป็นผู้ขับบ่
ฮะ
บ่
ป่าบ่ลูก
ลายเล็กน้อยเดียวเถอะน้ำมันลายกับไปมาได้
ไอ้พี่น่ะ
มันมัน
ไปแต่มันน้อย
มัน
ปลาโดก็เอาไปขายโลด
มันอยากขาดไหวได้ทำไมไปขาย
บ่พี่น่าขายบ่ปลาโดน่ะ
เออแต่กัน
อาจะเป็นขั้นส้ม
ขายโลด
ได้
เอาไปขายเหรอ
ไปกินกรุงเทพมันเซ่ก็ขั้น
มีเอ็ดบ่ส้มครับเจ้า
บ่
เฮ็ด
บ่
มี
ส้มแซ่บ
บ่บ่
เอ็ดส้มเอ็ด
เด้อ
คันเพียงเบิ่งสภาพแต่ละคนเนี่ยสิเฮ็ดเป็นน่ะ
อ่าขั้นส้มกัน
มันเน่าได้
บ่ได้สิขั้นป่าหรือขั้นนั้นส้มหมูอยู่เนาะ
เรียนมันข้าว คุณก็เลยร่วมนะ
คันให้แน่ซะเจ้าน่ะ
บ่เขาไม่สวย
<laughs> เอ
ไอ้งานก็ต้องขัน
หายปะหาย
พอยานมัน
สูง
ป่าไปขายซะแม่
เน่าแม่นว่าวน่ะ
ให้ลูกแล้วขายลูกเท่าไรลูกกระโดดเท่าไร
ขายโลด
เดินลูกละร้อย
เออแล้วไปขายเหลือเดี๋ยวสามร้อย
เออได้สามร้อยแน่
ไม่ได้คนซื้อทำไม่ได้คนซื้อกับไม่ได้
เออ
ขายโลดครับบ่นี่จังเอามา
ท่านคนมาซื้อเลยยกไปเขาจะกระซื้อเนาะ
เงินก็ได้อีก
เออมื้ออื่นได้อีก
โหเลยอีวะ
พอละปลาหก
เอาไปขายโลดปลาโดน่ะเอาไว้เอาไว้แต่ปลานิ่นน่ะค้างไว้
แต่มันก็ทุ่งละสาวไง ทุ่งละสาวเสื้อทุ่งหน่อยนะ
อืม
ก็แถมเขาบอก
ปลานิ่นเขาแล้วเหลือได้สอง
แอมเลยก็ได้จะมาทุ่งสุดท้าย
แถมกระโดดทุ่งละอัน
โยกไว้กันเนา
โลบ่จัก
มันมันโลคิดหนึ่งวัตถุอันคำเซอร์มันเด้
แต่ทุ่งละสาวของเรานะตอนนี้
เอ็ดเอ็ดบ่เด้
ฮะ
มันเน่าแล้วนะ
มันบ่วิทย์กับโตมันมันเฮ็ดได้แต่สม
ก้อยแซ่บบ่ปลาโดน่ะ เออเฮ็ดได้แต่สม
พี่น้องอันนี้สิไปขายเนาะป้าไปขายเสร็จ
ร้อยสองร้อยสามร้อย
ฮะ
บ้านเฮาบ้านปราสาท
ปลานิ่นก็เอาไปขายเหอะแน่แน่ลุงนี้มันคือปีนท้องแล้ว
ไปเสร็จนะ
ว่ามันเพ้อเลย
นั่น
มันบ่วิทย์อันกะละมัง
ตัวยา
มันเมาอ่ะจ๊ะ
นั่นเด้ มันบ่วิทย์อันหางมัน
บางแบบมันเมาน้ำตัวนี้มั้ยน้ำน้ำในเครือก็น้ำอันนี้เนาะน้ำประปา
หางมันเกินเด้
เออปลานิ่นก็เอาแม่พี่นา
ที่ไปนำที่พอรถเองค่ะ
ได้อยู่บ่โลนึง
อ้าวทุจะกินข้าวยังมื้อแลง
ฮะ
ถ้ามีมืออื่นถ้าไปครับพี่โอ
ย่างบ่
อย่างเพียปลานิ่
รถเอง
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นก็จะ อันนี้บ่แม่นปลาเลี้ยงได้อพี่น้อง
ดีบสาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าเนาะ มื้อนี้ดีบกับยูยโสธรนะพี่น้องลุงได้ปลามาปลาแล้วสิเอาไปขายเนาะดีบก็สิไปขายปลาอยู่ตลาดมาลุ้นกันว่าสิขายดีบ่ดีไม่นำหรือว่าสิขายบ่ขาด
ขายดีเลยพี่น้องเอฟ
ขาย
ซี ซื้อซอย
รอบบ้านบ่ปลาหรือไปตลาด
ไปว่าประสาทก็มีจักเพราะว่าอยู่นี่ค่อยกระเจียว
ทำที่ลงเพศนะเขาได้โทรศัพท์ลงเพศเขาเดียวฮะน่ะ
เอาไปขายแถวนี้ก่อน ไปขายแถวตลาดอันนี้ก่อนบ้านเฮาก่อน
ไปขายรอบบ้านกันเนาะพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้ขายอยู่บ่
มึงเทื่อก็เจ้าเอาซื้อหมกก็มีได้
หรือสิเรือมาเนาะหาเรือมาให้ เอฟ ซี ซื้อซอย <laughs> ว่าหยอกสิเนาะพี่น้องคือสิแบบบ่เรือจ้ะ ปลาโดสามกิโลพี่น้องเลยก็ปลานั่นแค่ทงปลาเจ็ดทงหกทงทงหลอดลอยทงหลอดลอยมาต้องหาที่ <laughs> ไปได้
ถือได้ปานป้าป้าโดนะ สิถือไปแบบได้เบิ่งน่ะ
เอาล่ะ
ถือเอาแหละอ้าวหิวเอามาเร็ว
ไปพี่น้อง พี่น้องฮะสิเอาปลาไปขายเรื่องสิมานอยู่ปะเด้อ ฮะ ปลาใหญ่ใหญ่
ปลาปลามาดูปลา
<laughs> ปลาพี่น้อง ปลาตา ปลาใหญ่ <laughs> ปลาโดอ่ะปลาปลา
ปลาโด
ปลาอะไรมันจะแห้งนะปลาอย่าง
ปลาตัวนี้เนี่ยมันอันมันไกลโลตัวนี้เจ็ดสิบแต่ไกลนั่นถุงละห้าสิบก็มันเป็นปลาสร้อยไป
ถุงเจ้าบาท ปลาอย่างก่อนนะคือว่าไป ถุงละห้าสิบร้อยป่าอันปลาส้มป่าไปใช้สบายใช้ของเขาบ่
นั่น ตัวนี้มันเป็นปลาไทย โลหกสิบแต่ว่ามันโลสามขีด
คันเขาสิซื้อนั่น
อ๋อ
เขาลดเป็น
ก็เลยขายเจ็ดสิบ
อ๋อ
ตัวนี้มันโลสามขีดเลยนะ
เอาหกสิบของเจ้าเนาะ
บ่แล้วขอขายโลหกสิบแหละ
อ๋อมันลดไปสามขีดบ่ ตำมะฮุงอยู่นี่ถามระบ
ตากแห้งนี่เนาะนี่ไปใช้หาเดียวนี่
โบคนลงไปมันสิไปตลาด
ป่า นั่นมาโอ้ไปตลาด
เนี่ยพี่น้อง
ไปไปตลาดบ่
รอ
โอ้มันสดเฮ้ยเอาลนนะ
ไปว่าปลาไหล
ฮากลับมาใหม่ๆเลย
ปลาเอามาเดี๋ยวนี้
เออเอาโลดเงินเจ็ดสิบบาทห้าตลาดไม่ได้แสบจำป่า
บอกกันสองถุง
อืมแม่นเลย
เขาเด้
ตรงนี้ในห้าถุงในถุงละห้าสิบ
อันเงินร้อยนะจ่ายไปโลด
บอมไม่ได้ไปไถเขาก็มาได้ป่าแบบนี้ค่อยหายคนหนึ่ง
อืม
อืม
เงิน
มาแล้วทุ่งหนึ่ง
ที่บ่ อันนี้
พี่น้องได้ค่ะเดี๋ยวทุ่งหนึ่งไปต่อเด้อ <laughs> ไปต่อค่ะ เบรกรถมาเดียบอ่ะ ไปต่อ
ตลาดก็ สิมีตลาดน้อยๆมันนี่นะ
พี่น้องไอ้สิมีตลาดหน่อยๆเนาะฮะตอนนี้ฮะเด็กขายแหละทุ่งหนึ่งฮะก็เลาะไปต่อนะคะโอ้ยตื่นสีซิ้วในหัวจะโคม
เก่า
ว่าพี่น้องแถวนี้เขาก็คล้ายๆเดียวกับบ้านนั่นเนาะ พี่น้องอันนี้ก็ เด้อันนี้น้องไฟไหนค่ะ มาแถวบ้านปราสาทเด้อพี่น้อง พี่น้องแถวนี้ก็จะกสิตัด เขาจะตัดเขาเนาะแถวบ้านที่ก็มีการเขาตัด ที่ทางนี้เขาจะกำลังตัด จะเสียตลาดเลยพี่น้องตอนนี้เขาก็มาฮอดตลาดเลยที สิไปต่อ
ถุงจะบาทอ่ะถุงละห้าสิบปลาอันนี้ก็ได้เนี่ยปลาโดโดน
มาเจอ
เออ
ปลาโดใหญ่
สาม โลละ โลละอันนั้นโลละร้อย
โลละร้อยเอาแม่
ปลานี่ถุงละห้าสิบอุ้ย
โลหนึ่งโลหนึ่งหนึ่งขีดน้ำปะ
อืม
แกมาเอาแม่เออ
ฮักก็เอามา
ซื้อสี่สิบบาทได้สี่ตัว
ถุงละห้าสิบบาท
ปลาสดๆ
พี่น้องตอนนี้ก็อยู่ตลาดแล้วเนาะ
ปลาคืนสิบ
ห้าสิบบ่ปะ
ถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบ่นี่
เออถุงละห้าสิบเลย
เฮ็ดพอได้ตอนเนาะ
โลโลหนึ่งขีดเนาะปะเนาะ
เออ
ขายโล
ทำเอาก็จะซ่อน
อร่อยหนึ่งอันนี้ สามอันร้อยสาวเลย มาอยู่
โอ้อยู่บ้านคนก็ให้ห้าสิบเลยยังต่อเท่าป่าให้เอ้ยยามนี่
<laughs> น้องตอนนี้ก็กำลังสิอันนี้อีกแล้วเนาะพี่น้องเอาแล้วสองถุง <laughs>
สามโล
จะอ่อนป่าไปเอ็ดประเดะ
แล้วมาขายเผอ
อืม
เธอจะขายของที่เสือเบิดแล้ว
เออ
เราอย่ามาเมื่อเมื่อเลยตาม
อืม ปลาดูดิค่ะ
มาดูโลละร้อย
จักโลหั่นน่ะ
สามโลได้ถึงสาม
ป้า
เฮาอุ้มจนปวดแขน
ปวดดีเนาะ
เอาพวกเอาไปผักส้ม
วังหันมันยังอะทะละตายนะ
ค่ะ มันก็มีตันใจมันก็ตายแล้ว
พอมาใส่น้ำในก็ซ้ำแบบน้ำมันก็เลยแบบว่า
บ่หาเซอร์นี่มานี่นะมันมี
แล้วกันโคตรใช่ไหม
ยังยังยังมีตายเบิ่น
ถ้าค่อยเซอร์นี่มาแล้วมันโคตร
เออมันโคตร
ไม้ขมิ้นให้กะไปโคผัก
พี่น้องบรรยากาศตลาดตอนนี้ นี่ปลาฮักได้ขายปลาหกทงเนาะนี่ปลาโดนะพี่น้องอันนี้ปลา
ปลาใหญ่ตายแล้ว
<laughs>
ก็ดูให้เสนอหลายๆ
ว่างหนึ่งน่ะถ้าละตาจำโคตรใส่กระตาลให้ละตายัง
บ่แม่ค่ะถ้าถ้าไม่ได้ขาย
มาขายมาเปิดสิ
ป่าเพิ่นนี่นะฮะ
ปลา ปลาอันสร้อย
ปลาสร้อยแบบเดียวกันเบิดแม่นบ่นี่นะ
อืมปลาแบบเดียวกันเบิด
ปลาสร้อย
ถ้าเอานำเบิดอันนี้ลดอยู่บ่
สามถุง <laughs> ปลา
ร้อยสาว
ปลาว่าสามถุงเบอร์สาม
ร้อยสามสิบจ้ะเนาะเอาพ่อสิไปเพิ่ม
รุด รุดสามบาท
ร้อยสาวเนาะ
มาแตงมาแตงมาแตง
อัน สาวสาวค่ะ
ถ้าเบิ่งเขากันยังถ้าจะซื้อเด้ <laughs> สามถุง
ตรงละสี่สิบ
ละ ถุงสี่สิบอ่ะลด
เออ
ลดราคานะพี่น้อง
จ้ะเอารถมันอันนี้ค่ะ
โอ้ปลาอหย่างตัวใหญ่
ปลาโด
ปลาโดปะ
ตัวละร้อย
เอาเมื่อไรติป่ะ
เดี๋ยวแล้วล่ะจะเอาเบิดอยู่บ่ป่านี่
ทานได้เด้อ
เอาเบิดแล้วรถ
เออ
นี่แล้วเพิ่มร้อยตันโอ้สามสิบกับมีเออ
<laughs> เลยสาวนั่นแหละ โอ้ยชีวิต
ตอนนี้แม่ค้ากำลังต่อแม่ค้า
ก็สิไปป้าห้องมาเป็นลูกค้า
แต่เก่าค่อยกับมือได้เคยรู้ว่าเธอ
เออ
มัน
แม่ค้าเอาไปลูกค้าเพิ่นว่าสามถุงร้อยยี่สิบเพิ่นว่า
ยังมือแรงค่อยก็เลยรุด ปกติอย่างมือเช้าค่อยไปได้
ลดให้พี่น้องลดให้
มือหวานได้ให้ไปไป
ลดสามสิบบาทเนาะ
มืออีก
พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศในตลาดมื้อนี้นะตลาดบ่ใหญ่ปานใดเนาะมันก็สิมีเป็นมื้อบางมื้อก็ใหญ่เด้อพี่น้อง
บ้านเราตลาดมาหดที่ประวันเสาร์มามาหด
อืม พี่น้องขายขาดแล้ว เฮารวมหมดจักถุงป่าหกกับเจ็ด
จักจำบ่ได้
หกหก
จำบ่ได้จำบ่ได้
หกถุงตอนแรกนะจะว่าสิเฮ็ดอันเนี่ยอีกแล้วจะใส่ตืมให้มันได้อันนั้นเด้โลปลาย แล้วขายอยู่บ้านน่ะถุงหนึ่งแล้วมาขายให้แม่ใหญ่นั่นเอาสองถุงแล้วแม่ใหญ่นี่เหมาอันรูดให้เขาจะต่อถุงละสี่สิบบาทพี่น้องสี่สามสิบสองเนาะ แต่ก็เหลือแต่ปลาโดตอนนี้นะสิไปให้ขายแล้วก็เจ้าที่เคยซื้อบ่ปะ
จักแล้วเขาเสียบ่เอาบ่เอากันจักเมื่อเลย
บ่เอากลับเมื่อนะพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าบ่บ่ได้เอาเลย
ห้าประตูน่ะ
ให้เบิดปลาหน่อยปลาใหญ่อย่าง
สั่งแต่ตัวปลาว่าหนังหนาวเรา
มันยังเป็นน้องลานอยู่แล้วเขาก็กดตุ๊กตาบ่ะ
ปลายังใสอยู่เหรอ
ยังเป็นค่ะ
พี่น้องอันข้าประจำที่เคยเอานะแล้วหาก็ซื้อไปแปดกิโลเนาะ
เออโลเดียวแปดโล
ตัวที่แล้วว่าคั่วเก็ดยังนี่เก็ดยังใหญ่อยู่ในกระสอบอยู่แล้วก็เลยบ่เอาเนาะเฮาก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง เมื่อแล้วเด้อ พี่น้องเรือปลาอัน
ไปหายเสือ
เรือปลาโดเด้อพี่น้องปลาใหญ่พวกเขาจะเอาอันซื้อแล้วค่าประจำ
เขาสั่งอยู่นี่บ่ ปลาโดไม่ได้หายเนี่ยให้เจ้าโผนี่ค่อยสิไปเอากระเทียมเอาอันพะโล้โต
เขาเจ้าอันค่าประจำเขาจะซื้อละแปดโล คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเรือปลาโดมาสงสัยอยากให้กินว่าจัก เรื่องของเรื่องคือค้าประจำที่เขาเจ้าเคยซื้อปลาโดนะอันคนในหมู่บ้านเดียวกันกับ ป้ากับลุงเนี่ยเขาเจ้าได้แปดกิโลนะพี่น้องตัวหนึ่งแปดกิโลแล้วฮักกับขั่วแล้วที่ว่าค้าประจำเฮามาขายแล้วก็เลยว่าบ่เอาเนาะแล้วฮักกับขั่วแล้วยังเตรียมตู้อยู่แล้วว่า สงสัยอยากให้ดีมก็มีเรื่องกินว่าจ้ะ ก็เลยสิเอามาไว้กินเนาะพี่น้องปลาโดนะขายแต่จะปลาเนาะแหละเอาหกถุงเนาะแต่มันคำแหละเลยพี่น้องเขาจะกับเมาเนี่ยเนาะอ่ารูดไหาย ปกติขายหาชีพแล้วเขาจะต่อสี่ถุงละสี่สิบบาทนะพี่น้องก็รูดคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องสงสัยบ่บ่แม่นบ่ไปน้ำดีได้จากบ่ขานนะเขาจะซื้อแล้วนะพี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ สบายดี